โอ้เบาจริง อยากให้ทุกคนได้ลองอ่ะ มันเหมือนเราหลุดไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งไปเลยอ่ะ
หูฟัง in-ear แพงมากไหม ฮะ
เฮ้
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
กลับมาอีกแล้วนะคะ แจนนะคะ
จูนค่ะ วันนี้มาในธีมแบลกรุบ
เพราะว่าเราคือรายการอะไร เราคือรายการอะไร
จำได้ไหม
Sis Story ค่ะ
SIS
Sis Story เป็น EP ที่ 3 แล้วเรากลับมาที่ FortuneTown นั่นเองค่ะ
เย้ ใช่แล้วค่ะ แต่ไม่ต้องสงสัยนะวันนี้เราอยู่ที่ไหน โอ้โห ตอนแรกนึกว่าอยู่ฮาราจูกุ
รอบแรกเลยนะ เราไปดูโน้ตบุ๊กมาใช่ไหม แล้วแถมเราไปดูกีตาร์โอ้โห ราคาเป็นแสน FortuneTown นะ มีอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากๆอะไรอะไรโอ้ยหมีตัวนี้ทำอะไรอยู่นะ
รู้แล้วนะ อะไรนะ อะไรนะ
โอ้โห เราอยู่ที่ร้าน Jaben นะคะ วันนี้เรามาดูหูฟังกันเพราะว่าแบบทุกคนนะตอนเนี้ยน่าจะมีหูฟังดีๆอยู่แล้วใช่ไหม
เย้ ใช่
แต่ว่าแจนก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยถึงเวลามาอัปเดตเทรนด์หูฟังกันบ้างแล้วนะคะวันนี้อย่างแจนปัจจุบันนะคะ
ทุกอย่าง gadget ใช่
ก็คือใช้เป็น AirPods Pro
นี่ของฉันอันนี้เหมือนกัน Wireless ไร้สาย
นี่ wireless เหมือนกันของ Sony ใช่ คือจริงๆ แล้วแจนว่ามันก็ดีแล้วนะสำหรับทุกวันนี้ที่ใช้ แต่แบบก็อยากอัปเดตเทรนด์ว่าสำหรับสายหูฟังเนี่ย ถ้าเกิดมาที่ FortuneTown เนี่ย มีอะไรบ้างที่แบบน่าเล่นช่วงนี้
แล้วด้วยความที่ตอนนี้เทรนด์กำลังมา Y2K นะคะดูจากการแต่งตัววันนี้แล้ว
อืม
เราก็ต้องหาหูฟังที่เรียกได้ว่าเหมาะกับการแต่งตัวด้วย เพราะหูฟังเท่ากับ accessory หนึ่งว่าง่ายๆเออ
อ่ะใช่ หูฟังต้องมาวันนี้บอกเลย
นะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ
จุกๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่เจินค่ะ
พี่เจินแห่งร้านจาเบนนั่นเอง
ว้า ว
คืออย่างทุกวันนี้หนูอะใช้ที่เป็น AirPods Pro แบบ wireless ทั่วไป แต่หนูอยากรู้ว่าอย่างทุกวันนี้คนเขาใช้หูฟังแบบอื่นอะไรบ้างไหม หรือในร้านตอนนี้มีตัวไหนอยากแนะนำไหมคะ
ก็ถ้าเป็นตัวหูฟังที่แบบว่าเสียงดีส่วนก็คือเอาจริงๆอ่ะ
โอ้ เป็นสาย
สายต่อยังไงก็ดีกว่าตัว
อ่าฮะ
อ๋อ
wireless มันดีตรงที่ว่ามันสะดวก
สะดวก อันนี้คือของยี่ห้ออะไรอะคะ
ใช่ใช่ จะเป็นของ Acoustune ซึ่งตัวบริษัทเขาเนี่ยคือญี่ปุ่น
อ๋อ ของญี่ปุ่นเขาเรียกกันยังไง
อันเนี้ย เสียงเรียกได้ว่ามาครบทุกย่านไอเนี้ยมันมีมากกว่าเสียงเพลงที่เราเคยได้ยินก็คือเสียงที่เขา
วิ
mix มาดนตรีซ้ายขวาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ พวกอัด
วิ
sound แยกไงอัดซ้ายอัดข่วาอัดกลอง
ใช
อัดกีตาร์แยกลายกัน
ซึ่งในเนี้ยแพ็กเกจเขาจะมาด้วย
อยากลอง โอ้โห
แบบนี้
ชอบมากทุกค
อันนี้ คือแพ็กเกจ
น
ความญี่ปุ่นนะเนาะ
อุ้ยแกมันมันน่ารักมากมันเหมือนเบนโตะก็คือข้างในก็คือจะมี
ก็คืออันนี้
ตัวนี้แล้วมันมีอุปกรณ์อะไรให้อีกไหมคะมดค่ะ
ก็จะมีตัวอันนี้แล้วก็จุดที่แบบเขามีให้เปลี่ยนแบบหลากหลายแบบ
น่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อค่ะ เราได้ลองแล้วเนาะประเด็นคือพอใส่เข้าไปแล้วไม่ได้ยินเสียงด้านนอกเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองอ่ะมันแตกต่างจริงจะบอกเลยตอนเราฟัง AirPods มันก็จะเป็นเสียงแบบธรรมดาเป็น monotone แต่พออันเนี้ยถ้าเป็นจูนฟังนะจูนจะรู้สึกว่ามันมีความแบบมี dynamic อะไรเงี้ย
แจนฟังละสิ่งที่แจนรู้สึกเลยคือถ้าเป็นคนชอบเครื่องดนตรีนะอยากฟังเครื่องดนตรีแต่ละตัวเลยว่าโอเคเสียงเบสเป็นยังไงกลองเป็นยังไงกีตาร์เป็นยังไงคือมันได้ยินชัดแบบข้างหูจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือเหมาะกับคนรักเสียงดนตรีเลย
จ๋า มากแต่อันนี้อาจจะแบบมันยากสำหรับบางที <laughs> มันยากสำหรับผู้หญิงบางทีเราก็อาจจะอยากแบบเฮ้ยสมมุติว่าอยากจะเก๋ๆเหมือนธีมวันนี้นะคะคือแต่ก่อนอ่ะมันดังมากเลยนะไอ้หูฟังที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ headphone เหรอ
headphone
ใช่คือนี่เรียกไม่ถูกเลยตอนนี้คืออยากจะให้มันกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่ช่วงนี้มัน
ใหญ่ๆ ครอบหูใช่ปะ
Y2K มันกำลังมาเนาะวันนี้ร้านนี้ค่ะจะบอกว่าเขาก็มีเหมือนกันนะ อย่างที่จูนบอกเนาะอยากลองอะไรที่มันดูชิคดูมีคอนเทนต์มากขึ้นหน่อยพี่เจินพอจะมีแบบว่าตอบสนองนิดนึงไหมคะ
มันจะมี headphone มันชิคด้วยมันตอบโจทย์ก็คือคุณภาพดีวัสดุดี
แล้วสวยด้วยนะ
ใส่สบายมีสองรุ่นเหมือนจะหนักแต่ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่เลย
เฮ้ยนี่คือความเก๋ของนางต้องลองแล้วต้องอันนี้คือมันยี่ห้อเดียวกันใช่ไหมคะ
เคลมแรงนะ ลองเลย
ใช่แล้ว
พี่เจิน
มันคือยี่ห้ออะไรอะคะ
แต่เป็นเพียงแต่คนละรุ่นอันนี้ตั้งโฟโค
อันนี้จากประเทศอะไรอะคะ
เท่อะมันเท่อะอุ้ย
ฝรั่งเศส
โอ้ เบาจริง นุ่มด้วย
อันนี้หนึ่ง หนึ่ง
โอ้ ไม่ได้ยินเสียงใครแล้วตอนนี้
ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาเน้นเสียงร้องเสียงร้องเสียงร้องไปชัด
อะไรอะแม่ เสียงอะไรนะคะ เสียงร้อง
ไม่ได้ยินอะไรแล้ว
ไม่ได้ยินแล้วแล้วเปิด
แล้วอย่างตัวนี้อะคะ
ตัวนี้
ดังๆคือยังกับอยู่
รุ่นเดียวกัน
ป๊อปร็อก
คอนเสิร์ต
เคป๊อปอันนี้โอเคฟังสนุก
สลับดิ K-pop ดิ
สลับดิอะ เราเป็นสายแบบฮิปฮอป
BTS ดิ
Post Malone อะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเลยค่ะอุ้ยแต่มันเบาแล้วมันแบบพอมากเลยอ่ะอันเนี้ย นึกว่าอยู่คอนเสิร์ตที่เกาหลี พอฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบมันเหมือนเราหลุดไปในอยู่ในอีกโลกหนึ่งไปเลยอะ
จริง
สำหรับแจนว่าไงแตกต่างจากแบบ
คือสำหรับแจนะมันต่างนะโอเคสำหรับคนชอบลำโพงก็คือจะมีความสเตอริโอทั้งห้องถูกไหม
อืม อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมี EP พาไปดูลำโพงก็ได้แต่สำหรับหูฟังอะมันคือการที่เราอะเสพเสียงดนตรีอะไรสักอย่างที่ใกล้ๆที่มีแค่เราอะแล้วคือพอหูฟังมันเฉพาะทางอะมันเป็นอะไรที่แน่นอนแหละคนรักเสียงเพลงคือมันเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกนึงแล้วเมื่อกี้เราได้ลอง
อืมอืม ใช่ใช่
Focal นะทั้งสองตัวมันต่างกันจริงๆนะ
อืม
ลืมถามไปเลยอย่างอันแรกเลยที่เราลองที่หูฟัง in-ear อันแรกอย่างอันนั้นนะคะแพงมากไหม
70,000
โอ้ my god
ฮะ ทุกคนเอากลับมาดูอีกทีขอดูหูฟัง
ไม่
70,000 อีกทีได้ไหมคะทุกคน 70,000
คือใส่ได้อะคือเราก็ใส่กันได้
แล้วอย่าง2ตัวนี้ล่ะคะหนูจะช็อกไหม
อ๋อไม่ถูกกว่าอันเนี้ย35,000
เฮ้ยจับต้องได้อันนี้
อันเนี้ย 55,000
เออ
โอ้งั้นอย่างอันเนี้ยหมายถึงว่าไม่ได้ custom เนอะเป็นโดยทั่วไปเดินเข้ามาก็ซื้อได้เลยตาม range ราคาตามกระเป๋าตังค์ที่มีเลยนะคะอันนี้แล้วอย่างเจนเห็น
ถูกค่ะ
ค่ะ
ตู้ข้างหน้าอันนั้นใช่พวกตู้ custom ปะคะ
ถูกต้อง
แปลว่าที่ Jaben คือมีทั้งหูฟังที่พร้อมเลย
ใช
โอ
สำหรั่บ้ผู้ที่สนใจแล้วก็มี custom เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตู้หน่อยได้ไหม
โอเค
กี้มองเก๋ๆ
สักนิดนึง ราคาที่เห็นป้ายอ่ะคืองงว่าจุดทศนิยมหรือเปล่ามีตั้งแต่ 5หลัก 6หลักอ่ะทุกคน
หกหลักค่ะ เฮ้ยอันนี้เก๋มาก
พี่เจินค่ะทำไมมันถึงเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นเขาทำเก่งเหรอ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
ใช่ใช่อันนี้เป็นแบรนด์ของที่ญี่ปุ่นเขาเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเวลาพิมพ์หูลูกค้าเสร็จส่งกลับไปที่ญี่ปุ่น
แอบเชื่อ อืม ฮะ
เป็นแบบ
เราต้องพิมพ์หูลูกค้
ใช่สิ custom ก็คือห
ใช่
า
ยอดลง
ไป
พิมพ์
ไปเพื่อให้
เลยเหรออ้าวเพิ่งรู้
เลย
มันอ่ะจะฟิตแค่เราเอามันคือ
นะเนี่ยนึกว่า
custom
โอ
ใน้ตู้เนี้ยถูกที่สุดคือเท่าไหร่คะ
12,900
อ
12,000แล้วค่ะแพงที่สุดในตู้
จับต้องได้อยู่จับต้องได้อยู่
แพงที่สุดแพงที่สุด 149
149 แน่นอน
150,000ทุกคน
เขาก็เลยไม่
คนที่อยู่ใน
โอ้โ
บวก
โลกของหูฟังนี้ไม่ธรรมดาอยู่นะ
ห
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยสีต่างๆสามารถ custom ได้หมดเลย
ใช
และถ้าอย่างปกติสั่งกับ
่
Jaben อย่างเงี้ยขั้นตอนในการผลิต custom นานไหม
ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ2 เดือน
อืมไม่นานเกินรอเหอะ
ทุกคนสิ่งที่แจนจะบอกเลยคือว่าหูฟังเป็นเล็กที่พอตัวนะพี่
ใช
คือ่คิดดูเรา custom เราหยอดหูลงไปหรือแม้แต่กระทั่งไม่ต้องรุ่น custom ก็ตาม แต่ละคนมี taste การฟังเพลงที่ต่างกัน
อืม เหมือนกันไอ้ยต่างกัน
เหมือนเราตามหาเนื้อคู่อ่ะก็คือเข้ามาแล้วก็ต้องมาลองสุดท้ายแล้วอ่ะมาลอง experience ที่นี่เองเหมือนที่ซิจูนกับแจนมาและอย่างตอนนี้จาเบนมีกี่สาขาบ้างคะ
ใช่ ละโอเค
ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียว
ว้า
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าอยากมาคือต้อง
วเห็นไหมคะ
เราเลิฟฟอร์จูนถูก
FortuneTown
I love
ต้อง
ชั้น 3 เท่านั้น
FortuneTown นะคะละ
ยังไงเดี๋ยวรบกวนพี่เจินฝากร้านช่องทางการติดต่อหรืออะไรไว้หน่อยได้ไหมคะ
ช่องทางการติดต่อของที่ร้านนะคะ Line @jabenthailand แล้วก็ Facebook ของที่ร้านก็จาเบนเช่นกัน
ไลน์มาถามพี่เจินได้เลยเนาะถ้าเกิดมีอะไรอยากได้เกี่ยวกับหูฟังเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
อ่า ได้เลยค่ะ
ก่อนจากไป mission ในวันนี้เราก็จะให้คุณเจินเนี่ยเลือก
ฮะ
headphone 2อัน และพี่เราลอง mix and match เสื้อผ้าให้เข้ากับ headphone ของเราเลย
อ้า
OMG
ว
เอาอีกแล้วโปรดิวเซอร์เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
วันนี้แต่งตัวพร้อมมากค่ะ เราพร้อมนะคะเรื่อง mission นี้นะ
เดี๋ยวน
โอ
ค
ะ
เค
ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับร้านที่2นะคะที่เรามากันในหมวดหูฟังนะคะจากร้านแรก
เย้ ใช่ค่ะ
Jaben ร้านนี้ก็คือ Pro Plug In นั่นเองเอาไว้เป็น
Pro Plug In
option ให้เพื่อนๆเลือกนั่นเองนะคะว่าถ้ามาที่ FortuneTown เนี่ยครบจบในที่เดียวเลยถ้าอยากมาดูหูฟังเนี่ยร้านนี้ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูว่าต่างกับร้านแรกยังไงค่ะไปเร็ว
ไปค่ะ เย
สวัสดี้ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อซิกครับ
พี่ซิกโอเค
พี่ซิก
วันนี้นะคะแจนแล้วก็พี่จูนอยากให้พี่ซิกช่วยแนะนำหูฟังสำหรับร้าน Pro-plugin หน่อยให้เราสักรุ่นหนึ่งอะไรเด็ดแนะนำขายตรงๆเลย
เก๋ๆเหมาะกับผู้หญิง
จะเป็นตัวนี้นะครับ AKG K361 BT ครับ
อ๋อ AKG เรารู้จักอยู่แล้วเพราะว่าน้องชายเราเล่นเกมค่ะ
โอ้ ทำไมถึงรู้จัก อ๋อ อันนี้เหมาะกับคนสายเกมเมอร์เหรอคะแบบเรื่องนี้
อ๋อ อันนี้คือเหมาะทุกคนเลยครับ
ทุกแบบทุกสไตล์
ไม่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อกลางๆ ที่ทุกคนใช้ได้มากกว่าต้องพูดอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า อ๋อ
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดีเจก็ได้ครับ
ครบเลย ว้าวงานดีเจก็มานะขอลอง
ค่ะ <laughs> เอาอันนี้เป็นสายด้วยใช่ไหม
มีระบบบลูทูธด้วยนะครับ
อ๋อมีระบบบลูทูธคือหมายถึงสอดสายได้เหรอคะ
อ๋อเหรอคะแล้วแกะออกมา
อ๋อ เก๋นะ ก็เรียกว่าเป็นหูฟังกลางๆสำหรับ
นะ
โอ๊ยโอ๊ยโดนกระแทกหน้าตัวเองสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้หูฟังแบบใช้
ไหนลองบ้าง อุ้ยเบาอยู่
multi purpose ได้หลาย ๆ อย่างเนาะ เดี๋ยวลอง
อ่ะลองเปิดให้พี่ฟังสิ
สักเพลง
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้คือติดเหรอปะ
ติด
เฮ้ย
ได้แล้ว
ไม่ใช่ ยังเสียบก่อน
อ้าว อันนี้คือ
ก็คือติดเคสเราอาจจะแน่นหนาเกินไปสักครู่
ได้ยินแล้วแต่ยัง
คือตอนนี้ก็คือทีมงานได้ยินทุกคน
อันนี้ก็คือแตกต่างจากที่ฟังเมื่อกี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะกระชับกระชับฟังง่าย ฟังได้หลากหลายรูปแบบ รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเบาด้วย ใส่ได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยเจ็บหูเท่าไหร่ ลองไหมลองไหม
เอามาไหนลองบ้าง
แล้วก็ปรับได้ด้วยเนาะ
อุ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
โอเค มันเป็นหูฟังที่แบบว่าใช้ได้กับทุกคน เราใช้หลาย purpose ทำงานเล่นเกมฟังเพลงทั่วไปก็ทุกคนก็มาดูได้ที่ Pro-plugin ที่นี่ก็ของเยอะนะสำหรับสายฟังเพลงสายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเสียง
อืม เออ แล้วมันก็ไม่หนักหูด้วย ลำโพงด้วย
แล้วอย่างตัวเนี้ยแพงไหมคะ ราคาไม่ทำลายใช่ไหม
ประมาณ 7,000
โอ้ 7,000 ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการที่
เอ้ยโอเค ไม่ทำร้าย
นั่งทำงานฟังเพลงอยู่ห้องแล้วยิ่ง
เออ
work from home ตอนเนี้ยก็เห็นหลายคนใช้แล้วอย่างตัวเนี้ย
นี่ ชอบ
ถอดเป็นบลูทูธได้ด้วย
ใช่ เลิศมากสามารถแบบเอาออกพกพาไปได้สะดวกเก๋มาก
ใช่ ใช่ แต่ว่าวันนี้เรามีเวลาจำกัด เพราะว่าเรามีmission ต้องทำ เพราะฉะนั้นยังไงวันนี้ขอบคุณของทาง Pro-plugin มากเลยนะคะที่มาดูแลก็คืออยู่ชั้น 3 เนาะใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ อืม
ที่ FortuneTown แล้วมีช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดียอะไรบ้างคะตอนนี้
Facebook ครับ เป็น
ค่ะ
โอเค
แฟนเพจแล้วก็ทาง LINE Pro-plugin ครับ
โอเค ก็ที่ขึ้นอยู่เลยสำหรับเพจ
อืม
Facebook นะคะ แล้วก็ LINE ของ Pro-plugin เพื่อนๆ ก็ add มาสอบถามรายละเอียดหรือไปดูสินค้าในนั้นกันได้เลยนะคะยังไงวันนี้ไปเราไปดูดีกว่าว่าภารกิจของเราเนี่ยไปถึงไหนเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ปวดหัวเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ
ภารกิจในวันนี้สอง sis ของเราจะต้องนำหูฟังไป mix and match กับเสื้อผ้าให้ออกมาในสไตล์ที่ cool และดู Y2K มากที่สุด